สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันตอนเช้าเช้า มื้อนี้ก็ฝนบ่ได้ตกตอนเช้าก็เลยสิพากันขึ้นโคก ข่าวเห็ดปวกออกก็เลยสิไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งเห็ดปวกซะก่อน เทื่อได้ เอ้ยมันก็เน่าเบิดแหล้วเนาะ บ่เกิดแล้วเฮิงๆพู้นแหล้ว เห็ดปวกออกว่าซั้น จักสิได้บ่ได้ละ ถึงใช้สิออก
อืมก็คืออันนั้น เออเขา
อืม
ไม่ดม เสียง เอาดีป่าลุง
เรากำลังสิไปหาหยัง
แล้วจะหาให้กูว่าป่าลุง
ไป ครับ
เอ้ยพูดเลย เราเห็นปลาขาว ไอ้นะ ฉัน แม่ แม่เขาก็ไปหาเห็ดป่าป่าลุง
โอ้ปลาแล่นขึ้นแล้ววีดวีด ตายระวังพลา โอ้มั่นใจขนาด ไปพ้อกันอยู่ป่าพู้นล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเลาะมากลางป่าแล้วตอนนี้ ยังพากันเลาะหาอีกอยู่ หากันต่อไป ฟ้าก็ดังอึมครึมฝนก็สิมาบ่ฝน เห็ดไข่น้อยกำลังจ่อพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่น้อยกำลังจ่อเห็นตามโพนอีกประมาณสองสามมื้อ จั่งสิขึ้นมาหา เห็ดไข่แต่วันนี้มาหาเห็ดปวก สิได้เห็ดจักดอกอยู่บ่น้อ เลาะไปเบิ่งนำกันหั้นล่ะพี่น้องสงครามยังบ่ทันจบ จะพอนับศพทหาร เลาะต่อไป มากันสามคนพี่น้อง น้อง มากับน้องเลย จุเพิ่นห้องเห็นยังเนาะ
เด็กอัน
ใช่
สอบหนึ่งมันขาว
ป้ามันเละเลยเนาะดอกหนึ่งนะ โอ้เละเลยพี่น้องดอก โอ้เอ้า เห็ดไข่
หอมเด้
เนาะ ดอกใหญ่หนึ่งก็เท้าจ้ะ เละ เห็ดไข่พี่น้องนี่ก็เริ่มออก ดอกน้อยๆ เห็ดไข่ เริ่มออกลายอยู่ได้พี่น้องดอกน้อยๆมัน บอกมันออกไปตาม เห็ดไข่ออกลายสุดสิมาเนี่ยอีกสองสามมื้อนี่ ดอกน้อยมันเอาโหลด เสียดาย คนที่เอาก่อน เห็ดผึ่งเนาะ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง เออ ปีนขึ้นมาเบิ่ง เอาไปละ ให้น้องดีมาเบิ่งก่อนเห็ดปวกพ่านบ่นี่ สองดอกนะ
อืม
หึ
นี่
เห็นบ่งัดเลย ออกสองดอกเห็ดปวกพานให้ได้น้องเอ้ย
ขอกินได้ด้วยนี่
อ่ะเอาละ เห็ดปวกพานสองดอก โอ้ย โอ้ยเฒ่าแล้วขนาดนี้
อืมเป็นเผา
แล้วมันสางแล้วมันลุลงไปเห็นบ่ จะออกลายดอกอยู่ทางลุลงไปเนี่ยนี่ ปวกพาน
ออกบ่
อืม
ออกบ่
เห็ดละโงกเน่าไปแล้ว ที่มาเฮ็ดแต่เห็ดละโงกเน่า จะมีคนเอาอีกแต่ว่าบ่มีไผเอาเลยเน่า
งานก็พอได้
คิดว่ามีคนเอาแต่บ่มีไผเอาเลยมันเน่าอ่ะ เห็ดละโงกเขาจะเฒ่าไปแล้วไง เฒ่าแล้วก็เน่านำตัวเน่าก็เน่าตัวเฒ่าก็เฒ่า ฝนถล่มมันจนว่า อันนั้นเบิด ยังได้อยู่ตัวนี้ยังแข็งยังแข็งอยู่โงกเถาพี่น้อยเจเนยก็เห็ดเสียมเหียบาดนี่ตามหาเสียมแล้วเจเนยก่อนจะแม่นคักเพิ่นนี่ก็ได้แต่แต่ด้ามมันมันจะไปขุดเนี่ยได้บ่นี่โอ้ยเห็ดไข่เน่าเบิดคือดอกใหญ่ๆผูกดูปอดพี่ทั้งพี่สองสามดอกเน่าไปเลยโอ้ยแต่เสียดายเลยพี่น้องเน่าเบิดเห็ดไข่ออกอ่ายังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยสองดอกเอ้าสามดอกดอกน้อยๆมันก็หลายดอกอยู่ปกไว้มื้ออื่นมื้อจังมาหาปอดเธอพี่น้องงามมาเลยเน่าที่มันเน่าหลายเลยพี่น้องเห็ดไข่เน่าดอกสามดอกปักใหญ่ๆเลยอืม
อยากจะดอกตั้งแต่
เน่าหลายเลยเนาะ
จะสิได้นะ
จะมาน้องเนยจะมานี่ดอกนี่
ไข่
จะมาลงไปลูกเบิ่งใครยังได้ซองดอกพี่น้องเอ้ยเอาเฮ็ดหน้าที่เลยโอ้โหไป
ปลาคือ
ได้ยัง
ปลาเลี้ยง
โอ้ไปเฮ็ดปวกบ่ได้ก็หาเฮ็ดไข่ต่อ
ลูกเอ้ยอันเขาหาชีซี่แล้วเขาย่างว่างเขาทำน้องเนยเนาะเขาได้บ่ห้ามเขา
เพิ่นเพิ่นนั่นใส่หมวกก็เราว่าผู้ชายไปไปต่อโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายเห็ดไข่เน่าเด้มีแต่ดอกใหญ่ๆรอต่อไปเห็ดปวกบ่ได้ก็หาเห็ดไข่นี่แหละพี่น้องเอ้ยมาจีจีตำตอนเช้าเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
แบบนึง
เอามาเบิ่งดูเห็ดอะไรเนี่ย
เฮ็ดเพิ่งนะเนี่ย
ง่ายมาเบิ่งดูเออเห็ดเผิงเหลืองกินได้
นี่อะไร
อืม
เฮ็ดหูหนู
บ่มานบันไดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมื้อหน้าจะสิมาหาเห็ดไข่ดอก
หูหนู
มื้อนี้มาหาเห็ดปวกแต่บ่ได้เห็ดปวก
เฮ็ดหูหนู
ใช่หูคนบ่หูหนูเลาะปานนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยก็สิพาเด็กน้อยกลับเมืองแล้วล่ะหาเบิ่งนอกเบิ่งหนังดูละครเพิ่นแหละแต่เพิ่นมักเบิ่งสิไปหา แล้วก็สิ พากันไปหาเกี่ยวหญ้าอะไรพี่น้องเอ้ย ไปหาเกี่ยวหญ้าไปตัดหญ้ามาให้งัว พอสิเข้าในเมืองไปหับของฝากจาก ผู้ใหญ่ใจดีก็บ่ได้เข้ามื้อนี้อาจสิเข้าถ้าฝนบ่ตก คันฝนบ่ตกอาจสิได้เข้าอยู่
นู่นแดดเลยนะพนันเนาะ
อืม
เห็นบอกเขาหาออกมาแดดโลก
เออ เจหลีดว่าคันออกมาแล้วแดดโลซะคือบ่ออกมาแต่เฮิงซะ เห็ดก็ บ่เห็นเห็ดปวกเลย เห็ดปวกก็บ่เห็นเลย ย่างมาทางนี้ก่อน เด็กๆก็กลับก่อนแล้ว เราก็ยังเลาะเบิ่งอยู่แถวนี้ จะได้เพิ่มพี่น้องเอ้ย เข้มหัวนี่บ่มีคนมาบางที เขาก็ช่วงนี้ก็มันก็สิออกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิออกเบิดแล้วเขาก็ได้ เลาะลำห้วยแต่ว่าเห็ดออกเห็ดปวกปีน่ะออกได้แถวห้วยนี่พี่น้องเอ้ย กบโดดน้ำ พี่น้องเอ้ย จักได้ยังดอก
อุ้ยเห็ดไข่เห็นนะ นี่พี่น้องเห็ดไข่อุ้ยเห็ดไข่ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งในกุ๊กจิกนี่ เห็ดไข่กำลังออกเนาะ
นี่แล้วดอกนี่แล้วที่ว่าโพนมันหนาวเต็มโพนนะออกสองดอกนี่สองดอกนี่ นี่
อืมมันเน่าน้ำก็มี
หนาวสามสี่ดอกป๊อกใหญ่ๆเลย
นี่ นี่พี่น้อง เห็ด ได้เห็ด ได้อันนี้ไปให้เด็กๆกิน
เนี่ย
นี่
อีหยังนะ
ขอกินหมางหนึ่งแล้วกินผู้เดียว
ได้ไหมใช่
ได้ไปชวนนะ
ปอด
เนยกินอยู่บ่เนย เนย กินอยู่บ่นี่
หมากพี่เบื่อเลย
ไม่น่ากินละหมางหนึ่งป้าปันกัน
ปอ
มันลอยสุกยามใดบ่
เออเอาว่ามันซุกมันมันมันเป็นผัวสองหมาเขาเลยเขาเลยไปหาบักบัวหาไปหามาอีหยังเหลืองๆ
เพราะแม่นคอดี
เออแม่บักซีดาอ้าว
โอเคพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมไว้พอกันใหม่พี่น้อง
โอ้ถูกมันแตกเนาะ สุกแห้ง
เออมันซุกแห้งมันหน่วยใหญ่แต่เก่าบ่ได้หน่วยใหญ่
มันใหญ่แฮง
ว่านะครับไปหา
ปานนี้
คันห่อไว้น่ะหน่วยใหญ่ได้คันเติมยางมาห่อไว้น่ะหน่วยจนจะสักกะปั้น
มาดูหามาดูหาสิปา
เออ แกงผิดมัน